สวัสดีค่ะ Meet Tina นะคะโอเค วันนี้คลิปวันนี้ก็จะมาคุยเกี่ยวกับเรื่องที่ว่ามันรู้สึกอาจจะสำคัญแล้วก็รู้สึกแปลกๆมาก เพราะว่ามาสักระยะชั่วครู่หนึ่งประมาณสัก1 ถึง2 ปีนะทีน่าก็ได้ยินพวกเขาเรียกว่า astrologer นะโหราศาสตร์นี่แหละ astrologer หลายหลายคนเลยนะ เพราะว่าทีน่าก็ชอบศึกษาทางastrology ทางโหราศาสตร์ ก็รู้สึกว่า เอ๊ะ มีคนเนี่ยเขาแบบ <coughs> ดูไอ้พวก planet แล้วก็ energy นะ แล้วก็ว่าปีเนี้ยมันจะมีโดยเฉพาะเริ่มเริ่มต้นกลางเดือนหน้าเนี่ย มันจะมีทางเกี่ยวกับข่าว เกี่ยวกับ health and wellness เกี่ยวกับสุขภาพนั่นเป็น energy ที่ว่าสำคัญ เป็น planet configuration ที่ว่าเขาไม่เคยเห็นมาก่อนนะคะแต่นี้มันไม่ใช่คนเดียวพูดนะ มันล่อเป็นหลายคนเลย ที่ว่าทีน่ารู้จัก พูดเหมือนกันหมด บอกปีนี้ต้องระวังนะ เหมือนมันจะกลับมาอีก อาจจะเกี่ยวกับเรื่องโควิดกลับมาอีก หรือว่าเกี่ยวกับล็อกดาวน์กลับอีกนะ <coughs> แต่นี้ทีน่าก็เผอิญเห็น มาเห็นไออันเนี้ยข่าว เดี๋ยวคุณดูแล้วกันนะ แล้วนี่มันเริ่มทำจากหลายรัฐแล้วนะ ที่อเมริกานี่เพิ่งเริ่มมาวิสัปดาห์นี้ Citing rising COVID cases นะ This U.S. hospital system have now reinstated mask mandates คืออันนี้เพิ่งแค่1 ชั่วโมงเองนะ แล้วเขาคิดว่าหนังโรงพยาบาลเนี่ยจะมีเคสเกี่ยวกับโควิดขึ้นมาอีกนะเราให้คุณดูนะ นี่เพิ่ง3 วันที่แล้ว โควิดเคสไอ้คือก็รู้ mask mandate เนี่ยเริ่มกลับเข้ามาอีกแล้ว แล้วก็เมื่อ2-3 วันก่อนเนี่ย โรงเรียนบางที่รัฐเนี่ยอย่างเคนทักกี้ South Texas เนี่ยปิด และทาง business บางที่ก็ปิด แล้วก็มีให้บังคับให้ใส่ไอ้นี่นะคะอันนี้เห็นไหมอันนี้ come back กลับมาอีกทีหนึ่ง2 วันที่แล้วนะคะ มีข่าวเต็มไปหมด ใส่หมวก remerges อ่ะเข้ามา คือมันจะมีข่าวออกมาปูมปาม narrative ว่าไอ้โรคนี้กลับมาอีกแล้วนะ ซึ่งก็แปลกมากเป็นช่วงที่ว่าบุคคลคนนี้ หมอคนนี้ ตอนนี้ไปอยู่ที่เมืองไทย เพื่อไปประชุมกับหมอ ไม่เห็นมีข่าวเลยว่าเขาไปเมืองไทย แต่ว่าคนน่ะ นักเรียนเนี่ยมาพูดนะคะเขาไปทำอะไรที่เมืองไทยทั้งที่ไม่มีข่าวนะ เจอหมอ แล้วมันมาตรงกับเวลานี้ด้วยที่ว่าจะมีการบังคับให้ใส่ ซึ่งข่าวเนี้ยขึ้นมาเต็มเลยวันนี้เต็มไปหมดเลยที่ว่าไอเนี้ย mandate หรือว่าการบังคับให้ใส่นะคะ ซึ่งตลกดีทีน่าก็ไปได้ยินคนหนึ่งที่ว่าเกี่ยวทำทาง conspiracy บางคนอาจจะได้ยินชื่อ Alex Jones นะคะ คนที่ชื่อ Alex Jones เนี่ย เมื่อสมัยก่อนหลายสิบปีที่แล้ว 20 ปีที่แล้วเนี่ยเวลาเขาออกมาพูดเนี่ย ใครๆก็เรียกว่าเขาเนี่ยบ้าแบบ too much แต่ตอนนี้หลายๆคนก็เริ่มฟังเขาเยอะขึ้นเลยนะที่ได้ยินนะเพราะเขาบอกว่าที่ว่าเขาได้ข่าวมาเนี่ยเพราะเขารู้จักในคนกลางเมืองเยอะเขาอยู่ในสังคมนี้เยอะ และ <coughs> ทุกอย่างที่เขาพูดเนี่ย คนนึกว่าเขาบ้าเนี่ยเกิดขึ้นจริงๆ แต่นี้เขาก็ขึ้นมาเล่าให้ฟังว่าเขารู้จักคนที่ว่าทำงานที่เกี่ยวข้องกับรัฐบาล และมีคนก็บอกเนี่ยโอเคคอยระวังนะระหว่างกลางเดือนหน้าเนี่ยถึงกระทั่งปลายปีนี้เป็นการจุดเริ่มต้น ที่ว่ามีการที่ว่าจะบังคับให้นี่นะ แล้วก็บังคับให้ปิด ล็อก ไม่ออกนอกบ้านปิดไอ้พวก business อันนี้เป็นการที่ว่าจะฆ่าไอ้พวก <coughs> small business นะ เหมือนเป็นการทำให้เขาไม่มีรายได้ เสร็จแล้วอะไรอ่ะ คือการที่จะทำให้คนเนี่ยกลัวมากขึ้น เสร็จแล้วก็เป็นการที่ว่าเขาสามารถที่จะลง <coughs> เขาเรียกว่า universal income นะ โดยการที่ใช้ไอแอปของเขาอะที่ชื่อ FedNow นะ ถ้าอันนี้เกิดขึ้นเนี่ย เหมือนกับเราเนี่ย อนาคตเนี่ยก็คอยถูกควบคุมไปหมดแล้วล่ะนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยที่มาแชร์เนี่ยเพราะได้ยินข่าวทางไอ้พวก astrologer หลายคนเนี่ย แต่ตอนนี้ยิ่งและดังขึ้นมาก ได้ยินมาตั้งนานแล้วล่ะ แล้วก็ <coughs> รู้ด้วยว่า energy ของปีนี้กับปีหน้าก็จะหนัก แต่เราก็ไม่รู้เอ๊ะมันหนักไปทางไหน แต่รู้อะพอมาอ่านแล้วก็เห็นทางนี้แล้วได้ยินหลายด้านเนี่ย มันเป็นการ confirm ไงมันเกี่ยวกับทางนี้นะทางโหราศาสตร์นี่เกี่ยวกับสุขภาพเกี่ยวกับ health wellness และ <coughs> เหตุผลที่ทำตอนนี้ก็คือการที่ว่าจะเริ่มปูทางให้กับไอ้ดิจิทัล <coughs> ที่อยู่ใน phone เพราะอันเนี้ยเขาสามารถ control ได้เลยล่ะนะ อันนี้ทีน่าก็แค่มาแชร์ แต่อย่ากลัวเท่านั้นเองถ้ากลัวคุณก็กลายเป็นเดี๋ยวมันตกเป็นอะไรนะ แพ้เขาเงี้ยนะ เพียงแต่ให้ aware ว่าเกิดอะไรขึ้น แล้วก็ ส่ง love and light นะ ให้กลับไปแล้วก็ imagine จินตนาการว่าโลกเนี่ยดีขึ้น และมีคนที่ปกครองทั้งโลกเนี่ยเป็นคนที่ดีจริงๆนะคะ ซึ่งทำให้โลกทุกทั้งโลกเนี่ยทุกคนมีความสุข แล้วก็ไม่มีการที่ว่าเอาเปรียบกันมั่งหรือเอาอะไรกันมั่งทะเลาะกันมั่งฆ่ากันมั่งนะคะ อันนี้แค่ให้เป็น <clears throat> awareness ที่เราแชร์ผมเพราะว่า awareness เนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญนะคะทำให้เราเนี่ยไม่ถูกหลอกลวงหรือไม่ถูกที่ว่าทำร้ายนะคะ โอเคนะคะ short and sweet ก็ดูไปว่าจะเกิดอะไรขึ้นในเดือน 9 ขึ้นไปเนี่ยแหละเดือน 9 ถึงเดือน 10เนี่ยอาจจะมีข่าวอันนี้ออกมามากขึ้นนะคะ ก็ prepare โดยเฉพาะมันจะเกิดทั่วโลกเลย แต่คิดว่าทางอเมริกาอาจจะเกิดก่อนหรือว่าอาจจะเกิดราวๆกันในทุกประเทศ ซึ่งทีน่าก็คิดว่ามันแปลกเหมือนกันว่าบุคคลหมอคนนี้ชื่อขึ้นต้นชื่อ F นะคะ ไปเมืองไทยไปคุยกับหมอ ซึ่งแปลกมากนะคะ โอเคนะคะ short and sweet แค่นี้ค่ะ ขอบคุณค่ะที่ฟัง อย่าลืม <coughs> อะไรอะ knowledge is important นะคะสำคัญแชร์วิดีโอนะคะ คลิกไลค์คุณ post comment ว่าคุณคิดว่ายังไง คุณคิดว่ายังไงว่าบุคคลหมอคนนี้ไปเมืองไทยเพื่อไปทำอะไร คุณคิดว่าเป็นยังไงที่ว่าเราจะอาจจะมีการที่ว่าเนี่ยต้องใส่นี่อีก แล้วก็ปิดทุกอย่าง คุณคิดยังไงเกี่ยวกับ digital currency นะคะ และคุณคิดว่าอะไรจะเกิดขึ้นในโลก ถ้าไม่ใช่เกี่ยวกับทางสุขภาพก็เกี่ยวกับทางไอ Mother Nature นะคะ พวกไอ flood hurricane fire ก็จะเกิดมากขึ้น อ่ะ โอเคนะคะขอบคุณมากนะคะที่ฟังโปรดคลิกไลค์แชร์ไลค์ thank you very much ค่ะ แล้วก็ post comment คุณคิดว่ายังไงบ้าง ทีน่าก็อยากฟังเหมือนกันความคิดของทุกคน แล้วทีน่าก็อ่านทุกคนเลยนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ